สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรส้มหมูห่อใบตองหรือแหนมหมูห่อใบตองนะคะ จะนำไปปิ้งไปย่างไปทอดหรือจะกินดิบก็ได้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถนำไปทำกินทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะห่อละ10บาท10บาทค่ะพร้อมวิธีการทำนะคะทำยังไงให้ส้มหมูของเราเนี่ยไม่เน่าไม่เสียสามารถเก็บไว้รับประทานได้นานไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ได้หมูมาแล้วก็เลือกหมูที่สดใหม่นะคะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ล้างเสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราก็นำมาสับให้ละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะสับไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ หมูสับของเราก็ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่เกลือแกงลงไป 2 ช้อนชาพูนนะคะ ตามด้วยชูรส1ช้อนชา น้ำตาล1ช้อนชา ข้าวสวยหรือข้าวเหนียวนึ่งสุก 60 กรัมค่ะ ตามด้วยกระเทียมจีนทุบพอแตกๆ 60 กรัม เคล็ดลับความอร่อยนะคะ เราก็จะใช้วิธีทุบกระเทียมพอแตกๆค่ะ เราจะไม่ตำให้ละเอียดหรือปั่นให้ละเอียดนะคะ พอเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนวดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ก็จะใช้เวลานวดนานนิดนึงนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ส้มหมูของเราเนี่ยอร่อยไม่เน่าไม่เสียนะคะ ก็เป็นวิธีการนวดค่ะ นวดนานๆนะคะ นวดประมาณ 10 นาทีเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อหมู แล้วจะทำให้เนื้อหมูของเราไม่เน่าไม่เสียค่ะ แล้วก็นวดได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ สามารถปั้นได้ประมาณ 12 ก้อนถึง 14 ก้อนนะคะ แต่วันนี้ทำก้อนใหญ่ปั้นได้ 12 ก้อน จากนั้นก็นำใบตอง 2 ใบมาซ้อนกัน นำส้มหมูลงไปใส่ตามด้วยพริกนะคะ พริกแดงค่ะ จากนั้นก็ทำการห่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะห่อกันแบบง่ายๆค่ะ ห่อเสร็จแล้วเราก็จะจัดทรงให้สวยงาม นำหนังยางมารัดหัวท้ายนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราจะห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ ส้มหมูหรือแหนมหมูห่อใบตองก็เสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จเราก็วางไว้อุณหภูมิห้องปกติไม่ต้องแช่เย็นนะคะ สักประมาณ1คืน พอครบ1คืนเราก็สามารถนำมารับประทานได้เลยค่ะ จะปิ้งจะทอดจะย่างจะกินสดก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ยังไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเปรี้ยวก็วางไว้อุณหภูมิห้องปกติสักประมาณ 1-3 วันนะคะ ก็แล้วแต่อากาศด้วยนะคะ ถ้าอากาศร้อนเขาก็จะเป็นเร็วจะเปรี้ยวเร็วนะคะ เป็นเมนูทำกินทำขายสามารถนำไปสร้างอาชีพได้เลยนะคะ เพราะว่า อร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอน หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ